สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจับคู่ Hero วัลเดอร์ นะครับ ว่าเราควรจับคู่กับตัวไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลของ วัลเดอร์ ก่อนนะว่าเป็น ฮีโร่สายอะไรนะครับ วัลเดอร์ เป็นฮีโร่สายเวทมนต์นะครับ แล้วก็ พี วี พี แล้วก็ skill นะครับ มันก็จะมีให้ขึ้นให้เราเลยนี่ตรงข้างล่างชื่อนะครับ ว่ามันสามารถอยู่ในตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีเวทนะครับ พี วี พี แล้วก็ใช้ skill นะ ส่วนอัพดาวก็ ผมจะเน้นไปที่ skill หนึ่งเป็นหลักนะครับ ก็คือจะอัพให้เต็มห้า เลเวลห้าก่อนนะครับผม พอเลเวลห้าปุ๊บผมก็ค่อยๆปลด skill อันอื่นไปนะครับ การอัพ skill อ่ะ การอัพดาวนะครับ ก็มันจะมาตามลำดับเลเวลนะครับ ถ้าเลเวลยี่สิบ สิบหรือยี่สิบ อ่า ถ้าเลเวลสิบก็จะปลดล็อก หนึ่ง skill skill ที่สองจะปลดล็อกที่เลเวลสิบนะครับ skill ที่สามปลดล็อกที่เลเวลยี่สิบนะครับ skill ที่สี่ปลดล็อกที่เลเวลสามสิบนะครับ ส่วน skill ที่ห้าก็ต้องอัพให้หมดนะครับ อัพให้หมดเลย ให้มันเต็มไปเลยนะครับ อันนี้ผมมีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพไป แลกไป เนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังให้เราด้วยนะครับ ยิ่งอัพเยอะมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มให้เยอะนะครับ อันนี้ผมอัพให้ดูนะ ในส่วนของ วัลเดอร์ นะครับ มันเป็น อ่า ฮีโร่สาย เอ โอ อี นะ ก็มันจะสร้างความเสียหาย skill ที่แรงมากนะครับ แล้วก็พวก skill ต่างๆ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เลือดให้ วัลเดอร์ ด้วยนะครับ ทหารให้กับเหล่าทหารนะ ใครที่กำลังมองหาฮีโร่สายเวทนะครับ โจมตีไกลนะ ก็หยิบ วัลเดอร์ มาใช้ก่อนได้นะครับ เพราะว่าเศษมันคงหาไม่ยากหรอกนะ สำหรับผมนะ ผมว่าเศษมันหาง่ายละ มันก็เป็น อ่า ตัวแนะนำนะครับ เริ่มเล่นนะ เพราะว่าเราคงไม่มีตัวตำนานอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องหาโทเค็นมาอัพอีกอะไรพวกนี้นะ ผมว่าระดับหายากเนี่ย น่าจะได้โทเค็นมาเยอะสุดนะครับ ได้ง่ายสุดด้วยนะ ในการที่เราจะอัพเพิ่มดาวนะครับ พอ late game แล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อันนี้นะ ต่อไปในการจับคู่นะครับ การจับคู่นะครับ ตัวแรกนะครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็จะเป็น อ่า ลิเลียนะครับ ลิเลียเนี่ย ถ้าจับคู่กับ วัลเดอร์ นะครับ ถ้า วัลเดอร์ จับคู่กับลิเลียนะครับ มันจะช่วยสร้างความเสียหายให้เราแรงมากนะ พวก skill อะไรต่างๆนะครับผม แต่มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าลิเลียเนี่ยมันจะเหมาะเป็นสายแบบ สายเติมนิดนึงนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่อง วี ไอ พี นะครับ พวกเศษอะไรต่างๆอ่ะ ถ้าเรามีงบไม่ได้เยอะเราค่อยๆเติมก็ได้ อันนี้ก็เอามาจับคู่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ มันแค่ข้อเสียต่างกันตรงที่ว่ามันต้องขยับขึ้นมาก็คือการเติมเงิน เข้ามาในเกมนะ เพื่อซื้อเศษโทเค็นนะครับของลิเลียนะครับ แต่ในด้าน skill สร้างความเสียหายเนี่ยก็คือแบบมันแรงมากเลยนะ การจับคู่ตัวต่อไปนะครับ อาร์เทอุสนะครับ ตัวนี้ก็อ่าเป็นตัว ที่น่าใช้สำหรับการจับคู่เริ่มต้นนะ เพราะว่ามันหาเศษง่ายเหมือนกัน เพราะมันอยู่ในระดับยากนะครับ เพราะว่าการหาตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ skill ต่างๆครับ มันก็จะมีผล ไหนจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ เนี่ย สร้างความเสียหายจาก skill ฮีโร่แก่กองทหารของศัตรูนะครับ skill ต่างๆพวกนี้มันก็จะมาแบบ ช่วย buff ให้กันนะครับผม อันนี้ตัวที่สองนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับ เอาไว้เริ่มต้นเกมนะ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่สามนะครับ อันวินนะครับผม ถ้าเอาไปจับคู่กับวันเดอร์นี่ผมว่ามันดีนะ ทั้งด้าน skill ของอันวินนะครับ มันจะเป็นพวกแบบ อ่า ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ debuff ต่างๆนะครับ ที่ตัวอันวินจะ ปล่อยใส่ศัตรูนะ แล้วก็จะทำให้วันเดอร์สร้างความเสียหายทำ damage ได้มากขึ้นและต่อเนื่องนะครับ ถือว่า ตัวนี้ก็ดีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าใคร ไม่รู้จะเอาจับคู่กับตัวอะไรนะครับ ก็ลองจับคู่กับสองตัวนี้ดูนะครับ เพราะว่าอันวินจะเป็นสายควบคุมนะครับผม ก็จะเป็นทางด้าน debuff อะไรพวกนี้นะครับ slow motion ให้มันเดินช้าลงนะครับผม ก็ลองตัดสินใจดูครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมาแนะนำนะครับ ส่วนใคร มีความเห็นแตกต่างก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเอาตามผมก็ได้นะ ส่วนทักษะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิป เอ้ยท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาแนะนำแนวทาง ให้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ความสามารถนะครับท้ายคลิปนะครับ มันเป็นของต่างประเทศนะ อันนี้ผมก็ดูมาอีกทีนะ อันนี้จะใช้ตามของผมก็ได้นะ หรือว่าเราจะใช้ตาม แบบความเข้าใจของเราเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามของผมนะ อันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวลาแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ